กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้เกิดอะไรขึ้นเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่แพรวพราวทำสิ่งนี้เนาะพี่น้อง แต่ทางป้าแจ๋วกลับโดนจวกยับเรื่องนี้ทันที เกิดอะไรขึ้นเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่มีประเด็นดราม่าก่อนหน้านะพี่น้องที่ในส่วนของทางแพรวพราวแล้วก็ทางพระเอกซันที่ทางชาวเน็ต เอฟ ซี หลายคนหลายท่านเพิ่นได้เว้าไว้ว่าประมาณว่าการกระทำไม่เหมาะสมแล้วไม่ให้เกียรติลูกนั่นเองพี่น้องก็คือการลงวิดีโอลงภาพของทางคนเป็นแม่นี่คือแบบว่าไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนั่นแหละพี่น้องทาง เอฟ ซี ก็ได้ลั่นคำนี้แล้วในส่วนของทางป้าแจ๋วเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ก็จวกถึงเมืองไทยทันทีหลังจากที่แพรวพราวได้หวานกันที่ต่างแดนเนาะพี่น้องทาง เอฟ ซี หลายคนหลายท่านก็พูดถึงเรื่องนี้ทันทีบอกว่าอีป้ามันบล็อกน้องสาวมันหรือยังวะสันว่าบอกป้าบล็อกด่วนด้วยอายลูกคักวะสันว่าพี่น้องบางท่านก็บอกว่าป้าบล็อกทุกช่องทางหรือยังวะสันว่าทำตัวแบบนี้ทำไมไม่เตือนน้องบ้างวะสันว่าพี่น้องบางคอมเมนต์ก็บอกว่าตอนที่พ่อเขาแค่เขาเฮ็ดคอนเทนต์อ่าแค่นั้นบล็อกพ่อเขาทุกช่องทางแล้วเป็นไงล่ะน้องสาวตัวเองทำหน้าไม่อายไหมวะสันว่าพี่น้องบางคอมเมนต์ก็บอกว่าหนักขนาดนี้ยายป้าจะบล็อกน้องสาวตัวเองไหมวะสันว่าเพื่อไม่ให้หลานเห็นภาพแบบนี้มันทุเรศมากวะสันว่าพี่น้องอ่าบางคอมเมนต์ก็บอกว่าการที่ลงแบบนี้ออกสื่ออีป้าควรบล็อกด่วนเลยว่าสันว่าบางคอมเมนต์ก็บอกว่าป้าบล็อกแม่ด้วยนะคะเดี๋ยวลูกมาเห็นอีกว่าสันว่าเดี๋ยวนาริตะไปถามพ่ออีกนะว่าสันว่าพี่น้องบางท่านก็บอกว่าอีป้ามึงบล็อกแม่ด้วยนะเดี๋ยวหลานมาเห็นอีป้าอย่าไปพูดนะว่าแม่แค่เล่นละครทีพ่อเขาจะตายหาดูสภาพแม่ทำกับผู้ชายอื่นว่าสันว่าพี่น้องป้าด เอฟ ซี หลายคนหลายท่านเนาะพี่น้องเนาะเรียกหาทางป้าแจ๋วทันทีบอกว่าป้าขออนุญาตบล็อกทุกช่องทางนะคะคำพูดคุณป้าท่านหนึ่งแวบขึ้นมาทันทีว่าสันว่าทางคอมเมนต์ก็บอกว่าป้าขออนุญาตบล็อกนะกลัวหลานเห็นว่าสันว่าอีป้ามันจะคิดได้เมื่อไหร่ว่าสันว่าพี่น้องน้องตัวเองทำขนาดนี้คิดจะบล็อกให้หลานไม่เห็นไหมว่าสันว่าบางท่านก็บอกว่าป้าแควบล็อกหลานหรือยังมันก็แย่อยู่นะแบบนี้ถ้าบ่บอกแม่ก็บอกหลานอย่าให้เห็นแม่เถาะว่าสันว่าบางท่านก็บอกว่าอ่าการกระทำดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะบอกว่าในส่วนของการที่เจ้าของเป็นเอื้อยมีน้องเฮ็ดโตแบบนี้ก็ต้องเตือนก็ต้องบอกกันว่าสันว่าพี่น้องบอกว่าถ้าน้องยังเตือนแล้วไม่ฟังการกระทำที่จะต้องทำต่อไป เธอเป็นป้าของหลานถ้ารักหลานจริง เธอต้องบล็อกทุกช่องทางว่าซั่นว่า บอกว่าถ้าสิย้านหลานเห็นอีหลีถ้าสิเคยเว้าให้พ่อเขาแบบนั้น เธอก็ต้องบล็อกน้องของเธอด้วยว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้แฮ่งหนักกว่าน้องเขยเก่าเจ้าของอีกว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่าวางตัวได้ยอดแย่มาก อ่าเฮ็ดแบบนี้บ่นึกถึงคนในครอบครัวเจ้าของเลยว่าซั่นว่า นอกจากจะไม่ให้เกียรติลูกแล้ว ยังไม่ให้เกียรติพี่สาวตัวเอง ไม่ให้เกียรติพ่อตัวเอง ไม่ให้เกียรติญาติตัวเองอีกว่าซั่นว่าพี่น้อง เอฟ ซี เว้าถึงขนาดนี้เลยทีเดียวพี่น้อง พี่น้องบางคนบางท่านก็ออกมา บอกให้ทางป้าให้บล็อกแม่ทุกช่องทาง เพราะว่าเป็นห่วงสงสารความรู้สึกของน้องๆว่าซั่นว่า บอกว่าเห็นหรือยังฟ้าวออกมาบล็อกหรือยังว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นละในส่วนของที่ทางคอมเมนต์ชาวเน็ตก็เรียกร้องถึงเรื่องดังกล่าวทันทีเนาะพี่น้องเนาะ ก็เกิดเป็นประเด็นดราม่ามีการจวกถึงทางป้าแจ๋วทันทีพี่น้อง แล้วพี่น้องคิดเห็นกันยังไงในเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า